สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Modern Law Academy อีกครั้งนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาอธิบายในส่วนของสัญญา การตีความว่าสัญญาเกิดขึ้นแล้วหรือยัง ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 366 บัญญัติว่า ข้อความใดๆแห่งสัญญาอันคู่สัญญาแม้เพียงฝ่ายเดียวได้แสดงไว้ว่าเป็นสาระสำคัญ อันจะต้องตกลงกันหมดทุกข้อ หากคู่สัญญายังไม่ตกลงกันได้หมดทุกข้ออยู่ตราบใด เมื่อกรณีเป็นที่สงสัย ท่านนับว่ายังมิได้มีสัญญาต่อกัน การที่ได้ทำความเข้าใจกันไว้เฉพาะบางสิ่งบางอย่าง ถึงแม้ว่าจะได้จดลงไว้ก็หาเป็นการผูกพันไม่ ตามธรรมดาถ้าสัญญามีข้อตกลงกันเพียงข้อเดียว เมื่อคู่สัญญาได้ตกลงกันในข้อนั้นแล้ว สัญญาก็เกิดขึ้น แต่ถ้าสัญญาใดมีสาระสำคัญอันจะต้องตกลงกันหลายข้อ ถ้าหากว่าคู่สัญญาแม้เพียงฝ่ายเดียวได้แสดงเจตนาบอกกล่าวไว้ว่า ข้อความใดๆแห่งสัญญานั้นเป็นข้อสาระสำคัญ อันจะต้องตกลงกันก่อนทุกๆข้อ ตราบใดที่คู่สัญญายังไม่ได้ตกลงกันในข้อความเช่นว่านั้นครบทุกข้อ เมื่อกรณีเป็นที่สงสัยว่าสัญญาเกิดขึ้นแล้วหรือยัง กฎหมายให้ถือว่ายังไม่ได้มีสัญญาต่อกัน หากคู่สัญญาได้ผูกพันกันไว้ในบางข้อ ก็ถือว่าเป็นเพียงแต่การทำความเข้าใจกันไว้เท่านั้น ซึ่งถึงแม้ว่าจะได้จดลงไว้ ก็หามีผลเป็นสัญญาผูกพันไม่ กรณีที่คู่สัญญาได้ตกลงกันไว้ว่าสัญญาต้องทำเป็นหนังสือ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 366 วรรค 2 บัญญัติว่า ถ้าได้ตกลงกันว่าสัญญาอันมุ่งจะทำนั้น จะต้องทำเป็นหนังสือไซร้ เมื่อกรณีเป็นที่สงสัย ท่านนับว่ายังมิได้มีสัญญาต่อกันจนกว่าจะได้ทำขึ้นเป็นหนังสือ ในบางกรณีถึงแม้ว่าสัญญาอันมุ่งจะทำกันนั้น กฎหมายไม่ได้บังคับว่าต้องทำเป็นหนังสือหรือต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือแต่อย่างใด คู่สัญญาก็อาจตกลงกันได้ว่าสัญญานั้นต้องทำเป็นหนังสือ ซึ่งอาจเป็นเรื่องที่คู่สัญญาต้องการให้มีหลักฐานแน่นอนเอาไว้ใช้ยันกันได้ในภายหน้า ในกรณีเช่นว่านี้เมื่อกรณีเป็นที่สงสัยว่าสัญญาเกิดขึ้นแล้วหรือยัง กฎหมายให้ถือว่ายังมิได้มีต่อกัน จนกว่าจะได้ทำเป็นหนังสือ กรณีที่คู่สัญญายังไม่ได้ตกลงกันในข้อหนึ่งข้อใด แต่พึงอนุมานได้ว่าถึงหากจะไม่ทำความตกลงกันในข้อนี้ได้ สัญญาก็จะทำขึ้น ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 367 บัญญัติว่า สัญญาใดคู่สัญญาได้ถือว่าเป็นอันได้ทำกันขึ้นแล้ว แต่แท้จริงยังมิได้ตกลงกันในข้อหนึ่งข้อใดอันจะต้องทำความตกลงให้สำเร็จ ถ้าจะพึงอนุมานได้ว่าถึงหากจะไม่ทำความตกลงกันในข้อนี้ได้ สัญญานั้นก็จะได้ทำขึ้นไซร้ ท่านว่าข้อความส่วนที่ได้ตกลงกันแล้วก็ย่อมเป็นอันสมบูรณ์ ในกรณีที่สัญญามีข้อตกลงกันหลายข้อ และคู่สัญญาได้ถือว่าเป็นอันได้ทำสัญญากันขึ้นแล้ว แต่แท้จริงยังมิได้ตกลงกันในข้อหนึ่งข้อใด โดยข้อที่ยังมิได้ตกลงกันนั้น พึงอนุมานได้ว่า ถึงหากคู่สัญญาไม่ทำความตกลงกันในข้อนี้ ได้ประโยชน์ส่วนได้ส่วนเสียในการทำสัญญาก็มีเพียงพอที่จะถือได้ว่ามีสัญญาต่อกันได้แล้ว กฎหมายให้ถือว่าข้อความส่วนที่ได้ตกลงกันแล้วย่อมเป็นอันสมบูรณ์เกิดผลเป็นสัญญาผูกพันกันได้ ส่วนข้อความที่คู่สัญญายังมิได้ตกลงกันนั้น คู่สัญญาก็อาจทำความตกลงกันต่อไปหรืออาจระงับเสียก็ได้ การตีความสัญญาที่เกิดขึ้นแล้ว มาตรา 368 บัญญัติว่า สัญญานั้นท่านให้ตีความไปตามความประสงค์ในทางสุจริต โดยพิเคราะห์ถึงปกติประเพณีด้วย เมื่อสัญญาเกิดขึ้นแล้วในบางกรณีอาจมีข้อสงสัยได้ว่า ข้อความที่คู่สัญญาได้ตกลงกันไว้ในสัญญานั้นมีความหมายอย่างไร จึงจำเป็นที่จะต้องตีความสัญญาในข้อนั้นๆว่าคู่กรณีมีเจตนาให้หมายความว่าอย่างไร เนื่องจากสัญญาเกิดขึ้นจากการแสดงเจตนาของคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายตกลงตรงกัน ดังนั้นการตีความสัญญาจึงไม่อาจเพ่งเล็งถึงเจตนาหรือความประสงค์ของคู่สัญญาฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดแต่เพียงฝ่ายเดียว แต่ต้องพิเคราะห์ถึงเจตนาหรือความประสงค์ของบุคคลซึ่งเป็นคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายด้วยกัน และในการทำสัญญานั้นบุคคลผู้เข้าทำสัญญาย่อมหวังในความสุจริตซึ่งกันและกัน กฎหมายจึงให้ตีความสัญญาไปตามความประสงค์โดยสุจริต โดยพิเคราะห์ถึงปกติประเพณีที่เคยทำกันมา หรือประเพณีที่มีอยู่ในกิจการนั้นๆด้วย